โอ้
ว้าว
ซึ่งผมจะอธิบายก่อนเลยนะ อันนี้เป็นสั้นโอจิงอ๋อเป็นปลาหมึกแล้วก็อันนี้เป็นชอนบกอันนี้ภาษาไทยเราเรียกว่าหอยเป๋าหือก็แล้วก็อันนี้เป็นมองเกนะครับมองเกอันนี้ภาษาไทยคือ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ
มัน ต้องเป็นเป็นอย่างนี้
นี่อะครับ นี่ อืมแล้วก็ในในที่สุดเป็น คาริบีนะครับคาริบี
หอยเชลล์
หอยเชลล์นะครับเคยกินอาหารทะเลแบบนี้ไหม
เอ่อไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหมโอเควันนี้เราลองชิมกันเลยนะอันแรกที่เราจะกินอันนี้ นะครับ โอ้มีสองซอสตรงเนี้ย แล้วแต่ซึ่งผมแนะนำสีแดงๆก่อนชิมชิมอย่างนี้แล้วก็ กินเลย อืมอืม
อืม
อ่า이거야อืมลองชิมเลยนะ
อ๋อ
เนาะ
มันดีดี
เนาะ
มันดีดีอ่ะ
นี่นี่คืออะไรเนี่ย เหนียวเหนียวปะ
มันเหนียวแล้วมันก็แบบ อืมแบบดีดีอ่ะเออดีดี
อันเนี้ยดื้อๆเหรอ วิธีสองนะ อันนี้เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอามาประมาณนี้ จิ้ม น้ำจิ้มด้วย กระเทียม
กระเทียม
มาใส่ ตรงนี้แล้วก็ แบบนี้ อืม อืม อืม
อืม อ่าอ่าอ่าพริกเผ็ด แป๊บหนึ่งเผ็ด
ต่อไปคือชอนบกหอยปลาหือนะครับ
เป่าฮื้อ
ปลาหือ อันนี้ก็แบบกินกับอันนี้ อืม โอ้โอ้ อันที่สามที่เราจะชิมก็คือเป็นไอ้นี่นะครับเกนะครับมองเกมองเกอันนี้ดูเหมือนแปลกๆมากเลยนะจริงๆน่ากลัวด้วยอ่ะลองชิม
มงเกมงเก น่ากลัว อืม
อืม
อืมอืม
โอ้ย
เออ
ไม่ชอบเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะ
ไม่อร่อยเลย
มันอ่ะมันขม
มองเกคมมากเลย
ขม อ้าวอ้าว
ต่อไปอย่างที่สี่นะครับ คือ คาริบีนะครับคาริบี
คารีบี
ก็ลองชิมนะครับ อร่อยกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อกี้นะ หอม เป่ายิงชุบแล้วก็คนคนสู้กินอะไรก็ได้
คนเลยนะคนชนะ
คนชนะใช่เป่ายิงชุบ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 
กินปลาหมึก
คนที่แพ้นะปิดตาแล้วก็เอาอันนี้แล้วก็ใส่อะไรๆก็ได้แล้วก็ให้ชิมโอเคนะ
โอเค
ไก่ไวโบ
อะไรก็ได้เหรอ
เออ
โอ้ยอ่ามีวาซาบิก้อนมาเริ่ม
อ๋อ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 เอาใหม่คนที่แพ้ต้องยอมแล้วก็ต้องกิน
โอเค
นะนะนะ
โอเค
กาวีบาวีโบ
อือหือโอ้วาซาบิอ๋ออืมอืม
อร่อยป่ะ
ตา
โอเคนะครับวันนี้เรามาเอ่อที่ซกโชแล้วเราก็กินลองชิมอาหารทะเลเกาหลีใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง
แปลกดีครับแล้วก็อร่อย
ถ้าพวกคุณมาเที่ยวที่ทะเลนะครับอยากอยากกิน
มัง
มองมองเกนะครับโอเค
มอง